เป็นเจ้าของหรือไง
แต่งใจเลย
แม่ไม่อยู่ ร้านไม่มีคนดูจะยุ่งมากค่ะ
มันจะยุ่งกว่านี้อีก เพราะฉันจะปิดร้าน ไม่มีการขายอาหารอีก
ไปเปล่า
ไปตลอดไป
ไปกินไหม
คุณฉันเดี๋ยวค่ะ
ตบมือตบมือ
คนนั้นอ่ะเขาจะออกจากโรงพยาบาลแล้วนะเขา
ตบมือยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวาน <laughs> ยิ้มหวาน
อะไร ไปหยิบกินเองสิ
ขอบคุณมากครับหมวย ตั้งแต่รับมานะ ขี้เหร่สุดแล้ว
ขี้เหร่สุด หมอเรียกว่าขี้เหร่คนสวยเรียกขี้เหร่คนขี้เหร่เรียกว่าสวยนะเข้าใจปะ
สลับไง
เออไอพยาบาลคนนั้นก็เลยค้อนบอกถ้าพูดอย่างนี้จริงๆต้องฉีดยาตายก่อนออกมาไม่ได้กลับบ้านหรอก
มันไม่ไว้มือแน่
แม่
กลับบ้านได้นะคะ
ยกละยกหน้าอะไร
จะไปกินรังผึ้งคนเดียว
ไม่สบายใจ
จะไปกินรังผึ้งคนเดียวเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรมาทำร้ายหนู
ไม่แบ่งยายเหรอ
ในที่สุด
ไม่แบ่งเตยเหรอ
ดีก็จะชนะ
ไม่แบ่ง
อีนกจำไว้เลย
พูดเต็มเลยว่าไม่แบ่ง
ขวบ8 เดือนมึงบอกไม่แบ่งรักเตยไหม
หนูนี่ไม่ค่อยหวยอะไรเลย ไม่รู้ว่าทรงไม่สบายไปหรือเปล่า
ท้องแล้วเหรอปวดท้องคืนนี้มึงร้องอีก
เรื่องมันเป็นยังไงเนี่ย
ไม่ไรหรอก
ไปหมด
แบ่ง
เดี๋ยวแม่ไม่ต้องนอนจะเฝ้ายามให้
แบ่งเตยหน่อย
ทำไมอ่ะเอ้า
แม่ยิ่งพูดมันยิ่งเอาก้อนใหญ่เข้าปากเลยอ่ะ
พี่สาลี่เนาะ
เตยให้เตย
พี่ก็ดักดานอยู่แต่ในครัว แต่ฉันน่ะ
กินอะไรไม่มีเลย คุณเลยสตรีมึงร่างบึกแล้วตองเฮ้ย เอาได้จากหมอนมา
เดี๋ยวเอียงซ้ายหัวโขกกำแพงปัง
ยังไม่รู้เหมือนกันจ้า
เหลี่ยมอะเหลี่ยมมันโดนปัด3 รอบแล้ววันนี้ โมโหก็ตุ้มไปเลย เอาเอียงลงมาอีกหน่อยดิต่ำลงมาอีกหน่อยดิ ไม่
จน5 โมงเย็นแล้วลูกค้ารอบเย็นกำลังจะมาเขาไม่ควรผิดหวัง
ผิดหวังก็ผิดหวังไม่สิฉันไม่แคร์
ลูกค้าจะพูดกันปากต่อปากว่าสวนอาหารราตรีทำอะไรไม่ได้แต่ก็ผิดแล้ว
เฮ้ย กินคนเดียวงกคนเดียว
ก็ให้มันรู้ไป เดี๋ยวถ้าใครมา
งวดนี้ทอยผมสวย
ฉันจะไล่ทันที
ใจผมไม่ดี
ไม่ตัดด้วยการตัดเขา
มาโน่นแล้วค่ะ ลูกค้าคนแรก
ไข่เดียว
พระองค์หญิงเสด็จ
โชคดีบางทีก็ไม่มีจริงมันเป็นผลจากความเพียรพยายามตั้งแต่วันแรก ทีนี้เดตบันเทิงต่างประเทศกันนะคะ
ต่อ
วันนี้ค่ะฝนก็มีบัตรวาไรตี้ทอล์กโชว์ 3ซ่าฮา
โอ้โห
on the road นะคะโดยโตโยต้าถนนสีขาวซึ่งนำทีมโดยกระแมโกตีและกุ๊กกี้พร้อมแขกรับเชิญนะคะ
อาย อ้าปาก แล้วไม่ไหว
แล้วก็นวัดที่จะออกตระเวนนะคะกระจายความบันเทิงไปถึง
กินแล้วก็เดินเองด้วยไม่ใช่ยายอุ้ม
4 จังหวัดด้วยกัน ที่กรุงเทพนะคะ
ขี่คอเว้ย
เชียงใหม่ขอนแก่นแล้วก็สงขลา
เออ
โดยรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายก็จะมอบให้กับมูลนิธิไทยโรดนะคะ เพื่อเป็นทุนในการวิจัยหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุนะคะแล้วก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากอุบัติเหตุทางถนนด้วย
ปื้มปื้ม เก่งลูกเองเข้ามาเดี๋ยว
ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.toyota.co.th นะคะ
เฮ้ยช่อง JKN อ่ะ เอา CSI มาเล่นแล้วนะ
โอ้ย กินยังไงเนี่ยฮะ
ก็คืออะไรพี่แล้วถอดเสื้อแล้วก็ตะโกนใส่หน้าหนุ่มคู่กรณีรอบ
นี่ไงใต้เตียงก็ไปลูก อุ้ยหล่น
ก่อนที่เรื่องวิวาทจะต่อเนื่องไปถึงลานจอดรถ
จับที่หล่น จับ
โดยไม่มีใครเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น
จับตรงนี้ไปหล่นตรงนู้น
แต่สุดท้ายคู่กรณีของเจ้าถิ่นก็โดนจับไปกองกับพื้น้ค่ะ
โอ้เจ็บเหรอ อุ ยเจ็บตรงไหน
ขณะนี้นะคะเรื่องวิวาทอยู่ระหว่างการสอบสวนของตำรวจ
เจ็บตรงไหน
ซึ่งโชคดีที่หนุ่ม
เอาเอา
โอ้ดีๆสิลูกดีๆลูก
เจ้าถิ่นไม่ถูกโยงมาเอี่ยวกับเหตุวิวาทด้วย แต่ทีมงานของเขาต้องโดนสอบสวน
แม่หน่อยส้มตำอ่ะเขาตำเป็นน้ำเลยนะ
พ่อจะพูดอะไรให้ฟัง
ตำกับพริกอ่ะที่พี่หนูใช่ไหม
แต่ไม่ใช่ให้บัวเลิกกับฉัน
อ่าใช่
ตำรวมเลยอ่ะแล้วก็ไปทำเป็นน้ำแกง
บัว ฟังคุณพ่อก่อนสิลูก อย่าเพิ่งใจร้อน
แล้วก็มีปลาต้มเอาไว้หน่อยหนึ่งให้ซดน้ำแบบออกน้ำปลา
ก็หนูรู้นี่คะว่าคุณพ่อจะพูดว่าอะไรบัว
นั่นแหละต้องเผ็ดอย่างนั้นนะอร่อย
แม่บอกให้ฟังคุณพ่อก่อน
อะไรแล้ววิ่งล้วงตูดไปล้วงตูดมา
ฉันจะพูดว่ายังไงว่ามา
มีเปล่า
มันจะอืดเป็นขี้ส้มอ่ะ
คุณพ่อจะบอกว่าให้หนูกลับไปเรียนต่อ ยังไม่ให้แต่ง
ไป